สวัสดีครับกลับมาพบกันเป็นประจำนะครับกับการพรีวิวฟุตบอล แบบลุงๆนะค่ำคืนนี้ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับพบกับ นะไบรตันนะครับของแสลงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เอาไปดูข่าวก่อนครับสำหรับ ทั้ง2ทีมนี้นะครับ ก็อย่างที่เราทราบนะครับตอนนี้แมนยูก็ฟอร์มเริ่มกระเตื้องขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ อยู่อันดับ9นะครับมี13แต้มส่วนไบรตันอันดับ10 12แต้มก็ไล่เลี่ยกันนะครับตำแหน่งนะครับ แมนยูครับตอนนี้มีนักเตะที่ยังไม่ได้ลงสนามคนเดียวเลยนะครับก็คือ ลิซานโดมาร์ติเนสนะครับที่เจ็บ มาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนโน้นนะครับ ส่วน ไบรตันครับ บายันกูดานะครับเจ็บหัวเข่าแจ็คฮินเชลวูดนะครับ ก็เจ็บเอ็นร้อยหวายนะครับซอรี่มาร์ดนะครับผ่าตัดหัวเข่า นะครับส่วนอดัมเว็บสเตอร์นะครับก็ เป็นไข้นะครับก็ต้องรักษายาวนะครับสำหรับอดัมเว็บสเตอร์นะครับ ส่วนโจเอล เวลแมนนะครับเจ็บน่องนะครับ ก็แต่ว่าจะมีข่าวดีอยู่นิดหน่อยนั่นก็คือมิโตมะนะครับก็มีโอกาสที่จะลงวาดลวดลายในเกมนี้นะครับสำหรับ ไบรตันนะครับไปดู Head to Head กันหน่อยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับไบรตันก็ต้องยอมรับนะครับว่าสถิติไบรตันเนี่ยขี่บานตะเกียงเลยนะครับ ก็ชนะ4จาก5เกม หลังสุดนะครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับ ฤดูกาลล่าสุดเนี่ยไบรตันบุกมาชนะที่นี่แล้วครับ 3-1 นะครับก็สำหรับไบรตันก็ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมของไบรตันนะครับ ไปดู ตารางคะแนนตอนนี้แมนยูก็อยู่อันดับ9นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับมี13แต้มส่วนไบรตันเนี่ย มี12แต้มนะครับอยู่อันดับ10นะครับ5นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ ต้องยอมรับนะว่าผลงานค่อนข้างดีนะครับสำหรับฤดูกาลนี้สำหรับรูเบนแอโมริม ชนะ3แล้วก็แพ้2นะครับส่วน ไบรตันนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาไม่แพ้เลยนะครับชนะ3แล้วก็เสมอ2นะครับ นี่คือฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของไบรตันนะครับใน เกมก่อนที่จะดวลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไปดู11ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับ ผู้รักษาประตูครับเป็น แลมเมนนะครับ อาร์เนอร์แลมเมนนะครับซันเนอร์แลมเมนนะครับ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะเกมแรก ก็โชว์ฟอร์มได้ดีเกมที่แดงเดือดก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ3เซนเตอร์แบ็คครับลุคชอแม็กไกวร์แล้วก็เดลิกนะครับ ดาโลครับวิงขวานะครับ เดียโลวิงซ้ายนะครับ ส่วน มิดฟิลด์ตัวกลางครับคาเซมิโร่กับบูโน่แฟร์นันนะครับตัวรุกใช้เมสันเมาส์ เอบูโม ก็จะขยับเอาคุนย่าเนี่ยครับไปเล่นเป็น เขาเรียกอะไร false nine นะครับ ส่วนทางไบรตันครับ เวอร์เบเกนนะครับก็เป็นผู้รักษาประตูนะครับวอร์มันเป็นแบ็คขวานะครับซ้ายเป็น คูเยอร์นะครับ มิดฟิลด์ไม่มิดฟิลด์นะครับเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับดังกับเฮเก้นะครับ มิดฟิลด์ตัวกลางครับ บาเลบานะครับนี่คือมีข่าวกับแมนยูอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนอีกหนึ่งคนก็คือยาซิน อายารีนะครับก็จะลงสนาม ส่วนตัวรุกครับ มิโตมะนะครับได้วาดลวดลายแน่ๆนะครับถ้าผ่าน การทดสอบเช็คความฟิตนะครับ ยันคูบามินเต้นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นเดียโก้โกเมสหน้าเป้าเป็นเด็กเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับแดนนี่วิลเบกนะครับที่ฟอร์มก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสำหรับไบรตันนะครับเอาไปดูผลที่คาดสักหน่อย รูปเกมของอโมริมนะครับสำหรับ การเล่นกับทีมใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะใช้วิธีการก็คือการตั้งรับนะครับ เล่นรอจังหวะนะครับก็ต้องดูว่า เกมนี้นะครับ ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะครับเกมนี้ผมยังเชื่อว่าแมนยูเนี่ยเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยโอกาสที่จะ เก็บ3แต้มจากไบรตันได้ นะครับ ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะ เอาชนะได้2-1